ณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย มีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน เรียกว่าวัดโพเงียบ ด้วยความที่วัดนั้นเก่าแก่ ผู้คนต่างเล่าขานกันว่า มีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ในบริเวณนั้นมากมาย โดยเฉพาะเรือนไม้หลังวัด ที่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ในป่ารก ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเขตพัทธสีมา เรือนไม้นั้นเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูง สภาพทรุดโทรมแต่ก็ยังคงโครงสร้างเดิมไว้ครบ ซึ่งก็มีคนเคยอาศัยอยู่เมื่อราว 40 ปีก่อน ว่ากันว่าเป็นเรือนของแม่ชีทิพย์ หญิงสูงวัยผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า ซึ่งได้อาศัยอยู่ที่นั่นก่อนที่จะเสียชีวิตอย่างประหลาด โดยที่ไม่มีใครพบศพ มีเพียงแต่เสียงสวดภาวนาเบาๆที่ยังคงได้ยินในยามค่ำคืน ใครที่บังอาจเดินเข้าไปในบริเวณเรือนตอนกลางคืน ก็มักจะกลับออกมาด้วยอาการเงียบขรึม พูดจาไม่รู้เรื่อง หรือไม่ก็หายตัวไปเลย และเรื่องราวได้เริ่มขึ้นเมื่อ หมวดเก่ง นายตำรวจหนุ่มจากกรุงเทพ ซึ่งได้ถูกย้ายมาประจำที่สถานีตำรวจในอำเภอแห่งนี้ ด้วยความที่เป็นคนหัวสมัยใหม่ ไม่เชื่อเรื่องผีและสิ่งลี้ลับ เขาจึงได้ชอบท้าทายคำเล่าลืออยู่เสมอ คืนหนึ่งหลังจากออกเวร หมวดเก่งก็ได้ยินชาวบ้านได้พูดกันถึงเรือนไม้หลังวัด และได้ท้าทายว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปถ่ายรูปตอนเที่ยงคืน เมื่อหมวดเก่งได้ยิน หมวดเก่งจึงได้ประกาศเสียงดังว่า ผีมีจริงที่ไหนกัน ถ้ามีจริงจะเข้าไปคุยกับมันถึงในเรือนเลย ในคืนต่อมาตรงเวลาเที่ยงคืน หมวดเก่งได้เดินฝ่าความมืดเพื่อที่จะเข้าไปยังเรือนไม้หลังวัดพร้อมกับไฟฉายและกล้องถ่ายรูป โดยในบริเวณใต้ถุนเรือนก็ได้มีเศษใบไม้ร่วงเกลื่อน กลิ่นความเก่าชื้นได้ชวนให้คลื่นไส้ แต่เขาก็ไม่สะทกสะท้านอะไร เมื่อได้ก้าวขึ้นเรือนไป กล้องในมือกลับใช้งานไม่ได้ ไฟฉายเริ่มกระพริบ เสียงสวดเบาๆได้ดังแว่วมาจากข้างใน นะโมตัสสะภะคะวะโต ชายหนุ่มได้สะดุ้งแต่เขาก็ยังเดินตามเสียงเข้าไป และก็ได้เข้าไปถึงภายในห้องกลางเรือน เขาก็ได้พบกับหญิงชราที่กำลังนั่งหันหลังให้ แสงจันทร์ได้ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง ก็ได้เผยให้เห็นเงาผมงอกยาวสยาย หญิงคนนั้นได้เอ่ยขึ้นเบาๆว่า เจ้า มารบกวนข้าทำไม ซึ่งหมวดเก่งก็ยังไม่ทันจะตอบ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าก็ดังขึ้น ซึ่งก็เป็นเบอร์ของตัวเขาเองที่เขาก็ไม่ได้ใช้โทรหาใคร และในหน้าจอก็ขึ้นว่า แม่ชีทิพย์ เขากดรับสายด้วยความตกใจ โดยเสียงปลายทางได้พูดขึ้นว่า เจ้าอยากพิสูจน์ใช่ไหม งั้น ก็อยู่ที่นี่กับข้าเถิด แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ขาดหายไป ไฟฉายก็ได้ดับลงทันที พอเขาหันกลับมา หญิงชรานั้นก็หายไปแล้ว เหลือแต่เพียงพานดอกไม้จันทน์ซึ่งก็ได้วางอยู่แทนที่ ตั้งแต่คืนนั้น หมวดเก่งก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โทรศัพท์ กล้อง และไฟฉายของเขาก็ได้ถูกพบ ซึ่งก็ตกอยู่ใต้ทุนเรือน ชาวบ้านต่างบอกกันว่า หากใครผ่านไปแถวนั้นในคืนเดือนมืด ก็อาจจะเห็นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังเดินวนเวียนอยู่บนเรือนไม้ ราวกับว่ากำลังตามหาทางกลับ ที่มันไม่มีอยู่จริงอีกต่อไป ก็ จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องเรือนไม้หลังวัด ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ